ทีมเสื้อสีน้ำเงินแทงมาพาไปมาดู สองลมคิดนำอยู่1-0นะครับ สองลมคิดเนี่ย พาไปใจสบายสบายสตางอารมณ์ ดีเขาบอกว่ามีความสุข เดี๋ยวฟุตบอลคู่ต่อไปสนามด้านล่างก็จะเป็นทางด้านของ
ครับผมมาดูการแข่งขันฟุตบอลรายการSONGLOM
ทีม อยู่ว่าซิบิลิตเจอกับทางด้านของ
Rainy Cup กันต่อนะฮะ
ปีริตเจอกับสองลมนะครับ
เป็นแมตช์ที่ 2 ของหนองเล็งทรายอะคาเดมี่รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีครับ
คู่ต่อไปครับคู่ปกครองข้าว มาดู
ครึ่งแรก โดน
แต่ว่าวันนี้ฟุตบอลแต่ว่าพาไป
กิติคุณ นำไปอยู่ 2-0 นะฮะ
โอ้โหวันนี้
มาดูการแก้เกมครึ่งหลังครับผม
มีการยกไปยกมาภูผาเลยภูผาเลยไม่ได้ครับ มาดูโปรเจกต์ทำไม่ได้ครับจังหวะ มันเลยเกินครับมาดูเอาละครับทางด้านของเกมนี้กันเนอร์ อยู่พยายามจะตัดช่องหนีกันไปกับทางด้านของโปรเจกต์ ถึงต่อนกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ สองลมคิดนำอยู่1-0นะครับจากทางด้านของ โอ้โหโยเท่ มันเป็นกองหน้า ดูการยิงเป็นจังหวะแรกกันทางด้านของข้าวยิงบอลเข้ากล่อง ก็มีโอกาสถึง2ครั้งนะครับ ครั้งที่2นี่ชนครั้งแรกก็ชนคานแต่นี้มีกดซ้ำเข้าไป เอาละครับ1-0ครับทางด้านของสองลมคิดนำทางด้านของกิตติคุณอะคาเดมี่ เรานำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศนะครับ สนามที่ด้านล่าง พาไปใจสบายสบาย
ตินตินเจ็บนะฮะกูเกิล ลงมาแทนนะ ทามขอโทษเพื่อนด้วย กำแพงกำแพง เรียบร้อยครับ3-0 แหม
ผู้ปกครองสองลม เดี๋ยวดูนะครับจะเจอกับซิบิ วันนี้ โอ้โห ว่ากันว่า
อัดกันเองครับ น้องไทม์นี่ร้องอาร์คเลยทีเดียว โดนไปอีกหนึ่งครับ 4-0 ครับ4-0ครับกิตติคุณอะคาเดมี่นำหนองเล็งทรายนะ
แดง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 เล่นแดงเล่น แดงเล่น ขาวขาว
ยังไม่ตรงกรอบลูกนี้ถ้าตรงนี่ มีสิทธิ์เป็นประตูนะ
โอ้โห
ยังโชคดีครับ
2-0 2 ลมคิดครับโอ้โหนี่ ตอนนี้สองลมดูว่าภูผาพยายามจะแก้เกมนะครับแต่ดูจังหวะนี้โปรเจกต์ครับโปรเจกต์ตามช่องว่างครับยังไม่ได้หมายเลข 9นี่พยายามมาหนีมาหนีมาหนีมานี่ โอ้เป็นฉายเดียวเลยครับ3-0นะครับโอ้ความคล่องตัวสูงเหลือเกิน ความคล่องตัวสูงเหลือเกินครับ3-0นะครับ โอ้โห
โมงไม่ตรงกรอบครับน้องเฟิร์สครับ
ทีมพลนัทพล เป็นบ้อมเป็นเต้
สาม
โอ้สองลมคิด
น้อง Google นะฮะ
เดี๋ยวเจ็ดจากคู่สนามด้านล่างนะครับจะเป็นทางด้านผู้ปกครอง สปิริตเจอกับผู้ปกครองชายสองลมนะครับ โอ้โหดูว่า แม่ เกมนี้ โอ้โหไล่มาแล้วครับไล่มาครับในการผู้โดยสารนะครับไล่มาในผู้โดยสารแล้ว ไล่มาแล้วครับตอนนี้ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่แน่ โอ้โหดู ลุยต่อ ลุยต่อพาไปใจสั่งมา ลุยต่อครับ ดูดีๆนาทีต่อนาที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 แม่โปรเจกต์ยิงครับ ไม่ได้ โอ้โหดูครับในการทำการนะครับ โอ้โหของถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับสิริ เอาตั้งแต่หญิงด้วยครับถ่ายรูปนะครับหญิงถ่ายรูปด้วยครับดู
ใบเหลืองนะครับน้องสเปนเนี่ย ตัวเล็กแต่ห้าวนิดนึงนะ
เดี๋ยวจะมีลูกความหวังด้วยนะครับสิริเชียงราย
ต้องมาหากรรมการก่อนนะฮะ
ดู วันนี้เป็นภาพ
<laughs>
สนุกแน่นอนครับ สีเสื้อไปเหมือนกันเดี๋ยวให้ เป็นเสื้อตัวสำรองด้วยนะครับทางด้านของสองลม สนามด้านล่างนะครับสนามด้านล่างครับเป็นสิริกับสองลม คู่นี้หามพลาดแน่นอน
ใจสู้หมดทุกคนครับเด็กๆหนองเลงทรายนะ ตัวเล็กกว่า
อยากให้ เชียร์ให้เชียร์บอลให้ส่งเสริมนะครับ อยากให้คนข้างเคียงให้สนใจนะครับ
ต้องมาเรียนรู้เรื่องการควบคุมอารมณ์กันอีกสักเล็กน้อยนะ
อยากมีแฟนติดเสาให้ไปหานักบิน อยากมีแฟนติดดินให้หานักบอล ต้องเชียร์เยอะๆ3-1ครับทางด้านของเกมการแข่งขันครับสองลมนำอยู่นะครับ โอ้โหดู โอ้ดูครับ ว้าวุ่นเหมือนกันนะครับบ้าไล่มาแล้ว2-3ครับบ้า2-3แล้วเอาแล้วครับตอนนี้ว้าวุ่นเลยครับตอนนี้ โอ้โหดูครับจังหวะครับบอลแรกอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ชัดไม่ชัดแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับเป็นการลูกจะเป็นแบบไหนครับ ต้องข้าวลงไปแน่ครับตอนนี้ ดูไล่บี้ขยี้กันไล่บี้ขยี้กันแล้ว
นะครับลูกนี้ครับ แก้มาได้1 ประตูครับน้องสเปนนะครับหมดเวลาพอดีครับตีไข่แตกจนได้ครับ
นำอยู่ 3-2ครับสองลม ต้องการประตูอีกหนึ่งประตูอีกประตูอีกหนึ่งประตูต้องการอีกหนึ่งประตูมาแล้วครับต้องดูไล่บี้ไล่บี้ขยี้กันครับไล่บี้ขยี้กัน
1-4 ครับ นี่ครับก็เป็น ผลงานล่าสุดของหนองเลงทรายอะคาเดมี่ของเราครับทั้ง2 รุ่นไปไม่ถึงดวงดาวครับรอบแรก
ข้า แล้วสองลม โลกเปิดมา ไป
ไม่ผ่านทั้ง10 ปีแล้วก็12 ปีครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆพัฒนาทีมหนองเลงทรายอะคาเดมี่ของเราต่อไปนะอย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันด้วยเดี๋ยว คลิปหน้า ถ้าเกิดเด็กๆแล้วก็โค้ชเคนว่างแล้วเราอาจจะมาสรุป ผลการทำกิจกรรมวันนี้กันสักเล็กน้อยในคลิปต่อไปครับแต่จะเป็นช่วงจังหวะไหนก็อย่าลืมคอยติดตาม
ดูครับจี้ไปจี้ไปแบบนี้โอ้โหต้องจับตามองให้ดีจับตามองให้ดี
G-Folk Sport on Tour วันนี้นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดูครับ เกมนี้ต้องดูนะครับว่าเป็นไปได้ไม่ได้นี่ต้องดู ทีพอดนี่กายาใจผู้หญิงครับทีพอดครับหมายเลข99